เอาละครับตอนนี้ ก็สวัสดีท่าน
Are all on the starting grid.
ผู้ชมด้วยนะฮะ วันนี้เรามาอยู่ใน MotoGP อีกเช่นเคยนะ
Just a few moments to go, and the lights at Ricardo Tormo Valencia will go out,
ครับ ในสนามที่ 13 ครับวาเลนเซียฮะ วันอาทิตย์นี้ครับ2
starting the race.
ทุ่มตรงฮะจะมีการแข่งขันสนามนี้เกิดขึ้นครับ โอ้โหวันนี้เรามาอยู่ในรถของสเตฟานครับ นักขี่ทดสอบของ Honda นะครับ ซึ่งสนามนี้ครับมาร์ค มาเกสไม่กลับมาแข่งขันอย่างแน่นอนครับ จะมีเพียงแค่อเล็กมาเกสและสเตฟานเท่านั้นครับใน เลปโซฮอนด้าทีมโรงงานนะครับโอ้โหแรงจริงครับ ขึ้นมาแซงมาร์ค มาเกสได้ครับโอ้โห อยู่ในโค้งที่2ครับโอ้โหมิกโดฮานะ โค้ง3ครับ 0.1 วิ โอ้โหประวัติศาสตร์นะครับโอ้สเตฟานครับ ขึ้นมานำในรอบแรกแล้วท่านผู้ชมฮะ ต้องมาลุ้นนะครับว่าสุดสัปดาห์นี้นักแข่งคนไหนครับจะทำผลงานได้ดีสุดจะเก็บ คะแนนได้เยอะสุดจะคว้าแชมป์โลกไปครองโอ้โหมาเกสครับ แรงจริงครับเขาคนนี้ แต่น่าเสียดายครับปีนี้ครับอดลุ้นแชมป์ตั้งแต่ต้นฤดูกาลแล้ว อาการบาดเจ็บของมาเกสก็ ไม่แน่ใจว่าอยู่ขั้นไหนนะโอ้โหวีเลสครับจะแซงสเตฟานแซงขึ้นฮะ มาเกสตอนนี้ระยะห่างก็ 0.5 วิครับ ออกโค้ง 14 มาครับโค้งสุดท้ายฮะ สนามนี้มี 14 โค้งครับอเล็กลินครับขึ้นมาเป็นอันดับ 3 ครับ ลิโกน่าครับล้มไปฮะ ระยะห่างเริ่มยืดออกไป 0.9 วิครับตอนนี้อเล็กลินครับตามหลังสเตฟานมาครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ Honda ทั้งสองคันครับอยู่ในแถวหน้าตามด้วยซูซูกิฮะ ออกโค้ง 11 เข้าสู่ sector ที่ 3 ครับ มาเกตโอ้โหยืดระยะห่างไปเป็น 1.1 วิแล้วตอนนี้ โอ้โหสเตฟานครับ หลุดลายมาครับ เสียงอเล็กลินมาครับพยายามจะแซงสเตฟานครับ โอ้โหไม่ถึงนะครับอเล็กลินครับสเตฟานไม่ยอมครับทางตรงครับ มาเกตโอ้โหกดเวลาลงเร็วอีกครับ1.4 วิครับ sector แรกครับโอ้โห มาเกตกดเวลาลงไปได้อีกครับ โอ้โหอเล็กลินครับป้วนเปี้ยนอยู่ใกล้ๆนะครับอเล็กลินครับโอ้โหแซงสเตฟานเข้ามาครับสเตฟานไม่ยอมครับไล่บี้คืนครับ ออกโค้ง11มาครับ โอ้โห ยังรักษาอันดับ2ไว้ได้ครับอเล็กลินฟาบิโอครับ มาเกตจึงทำเวลาเร็วต่อเนื่องครับ สู่2วิครับท่านผู้ชมครับ วันนี้เลือกยางหน้ามีเดียมหลังฮาร์ดนะครับอเล็กอินฟาบิโอตามหลังอยู่ฮะ ออกโค้ง11มาครับ โอ้โห 2.9 วิครับ มาเกตแรงจริงครับ โอ้โหอเล็กดีครับโอ้โห เสียจังหวะแล้วท่านผู้ชมครับ โอ้โห2ตำแหน่งฮะ หัวร้อนเลยครับ ฟานเซโก้ล้มไปอีกครั้งครับ โอ้โหปิยาเลสฟาบิโอครับ โอ้โหฟาบิโอครับ ร่วงเป็นอันดับ3แล้วสำหรับสเตฟานนะตอนนี้ครับ จะไล่แซงฟาบิโอคืนได้หรือเปล่าครับท่านผู้ชม บีเอเลสจีเข้ามานะครับ โอ้โห 0.9 วิครับระยะห่างตรงนี้ฟาบิโอครับ อาศัยจังหวะทางตรงนี้ครับเข้าสู่รอบที่6นะครับ 0.7 วิครับ อุ้ย โดนบวกเวลาจนได้ครับ มาเกียครับทำเวลาเร็วสุดครับวิยาเลสก็ไล่สเตฟานมาครับฟาบิโอก็ยิ่งห่างครับเข้าสู่รอบที่7ฮะ โอ้โห 1.4 วิครับ หลุดไปเยอะเลยฮะ วิยาเลสไล่มานะครับ โอ้โหวิยาเลสครับขึ้นมาแซงในจังหวะนี้ สเตฟานครับโอ้โห จบเลยครับตอนนี้ครับ โอ้โหคาสโลขึ้นมาแซงอีกครับ 0.6 วิครับตอนนี้โดนบวกเวลาครับโอ้โห ล่วงมาเป็นอันดับ5นะครับ เข้าสู่รอบที่8นะครับ จะทวงคืออันดับ3จากปียเลสได้หรือเปล่าครับ โหหลุดเยอะครับโอ้โห โอ้โหรถมีอาการครับ 1.5 วิตอนนี้ครับโอ้โหสเตฟานระยะห่าง วีเลสครับ 1.4 วิครับ sector ที่3ครับโอ้โห หลุดไปเยอะอีกครับ ราคาก็มีไม่ใช่ครับคัสโลครับ ทางตรงครับแซงคาสโลคืนได้หรือเปล่าครับลงลมดูดครับท่านผู้ชม โอ้โหเข้าสู่รอบสุดท้ายแล้วครับ โค้ง6ครับ โอ้โหปิยาเลส เอาละครับสเตฟานจะเสียตำแหน่ง ลงไปอีกหรือเปล่านะท่านผู้ชมครับ ออกโค้ง11มาครับ โอ้โหมาเก๊ครับเข้าเส้นชัยไปแล้วครับ โอ้โหสเตฟานครับ
Soon, cameras will take us to the podium to see the award ceremony.
จบอันดับ 5ครับโอ้ โหโดวีครับ เข้าอันดับ4ฮะ
But in the meantime, let's take a look at the final ranking of the MotoGP class.
โอ้โหโดนปรับเวลาไปเลยครับ มาเกต ฟาบิโอ บียาเลสครับขอชัยชนะสนามนี้ไป